ข้างบนด้วยกันเหรอเพื่อน
เอาเลยเพื่อนนอนเลยนอนเลย
แล้วทำไมพามานอนในกุฏิพระเนี่ย
เมียเราเองชุดนอนเขาสีส้ม
เอาเหรอ
กูบอกแล้วมึงอย่าใส่สีนี้ โอเคโอเค ไม่เข้า
โอ๊ยตายแล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋า ตั้งแต่จันแรมนี่นะ โตมาเป็นสาวไม่เคยเจอผู้ชายคนไหนหล่อเท่าพี่ทารามาก่อนเลยคืนนี้ตั้งใจแล้ว จะเอาพี่ทาราทำผัวให้ได้ มีผัวแล้วอุ้ยแต่ทำไมห้องมันมืดจังเลยปิดไฟมืดมืดมองไม่เห็นเลยว่าแล้วจะรู้ไหมเนี่ยใครเป็นใครก็ไม่รู้มืดไปหมดเลย สะดุดเลย เมื่อกี้นี้สัมผัสได้ว่าเหมือน ต้องมีใคร พกเม็ดมะยมมา ลูกกระจิตลิดเลย จิตเดียวเอง เดี๋ยวมันมีอีกมันมีอีกเนี่ยมันมืดมันมองไม่เห็นเลยอ่ะ มันมองไม่เห็นเลยว้ายมันมองไม่เห็นเลยว้ายโอ๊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 ย
ไอ้นั่นนอนเฉยเลย มึงนี่ลูกพ่อมึงจริงๆเลย
อุ้ยตัวนี้มันนอนนิ่งสงสัยมันจะชอบ
ไม่มีการสะดุ้งกับใครทั้งสิ้น
อุ้ย ตัวนี้สงสัยจะไม่ใช่
แพมเพิร์สหนัง
เหมือนว่ามันยังโตไม่ค่อยเต็มมือ
โอ
ทางนี้ก่อน้ ไปทางนี้ก่อนอุ้ยมืดไปหมดเลยอ่ะ
โอ้
จะรู้ไหมเนี่ยอะไรเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใช่ไหมใช่ไหมอ่ะอุ้ยอุ้ยตายแล้ว ไม่ใช่แน่ๆเลย เพราะว่าพี่ทาราไม่ได้เป็นอูฐ แต่ว่าไม่ใช่
หาไม่เจอครับคำไปเรื่อยๆเปลี่ยนจุดหมายใหม่
ตรงนี้ใช่หรือเปล่านะ มันมืดแต่มองไม่เห็นเลยอ่ะ
ค่อยๆโอ้โหไปคำเจอแล้วเขาเลย
โอ๊ยพระเจ้าช่วย
โอ้
ใครเอากะลาตาเดียวมาไว้ที่นี่
โ
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่
อ้
ฮาราค่ะ
ย้ายที่
ไม่ใช่พี่ฮาราเดี๋ยวนะ อันนี้สัว สัวมากสัวมากเลย
นี่ความมืดครับ กว่าจะเจอตัว
เอ้า
พี่ฮาราพี่ฮาราจุ๊บหน่อย
จันแรม มาทำอะไรอ่ะ
ขอจุ๊บหน่อย
ไม่ได้
และแล้วจันแรมก็เข้าป้อมเจ้าทารา
จันแรมเดี๋ยว เดี๋ยวจันแรมอย่า เดี๋ยว
ไปไหน
จันแรม อย่า เฮ้ยช่วยด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้โห ความมืดชุลมุนครับ
จันแรมเดี๋ยว
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครวิ่งให้มั่วไปหมด
อย่า จันแรม
โอ้โห วิ่งให้พานในบ้านไปหมดเอาละ
ช่วยด้วย
มันมืดนี่ครับมองไม่เห็น เอาละทีนี้ เฮ้ย เฮ้ย จับได้ทีนี้ทำไง
เฮ้ย ทางออกอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห
จันแรม เหนื่อยแล้วเหรอ เดี๋ยวเฮ้ยเคลียร์ก่อนเพื่อน
โอ้โห เข้าช่วยทันทีครับ
ประตูอยู่ไหน
ต่อยปึ๊บปึ๊บโอ้โห เอาละทีนี้ ม่วนกันสองคนละ
ฉันให้ตายเสียยังดีกว่า นี่ไอ้ชอนอ่ะตายซะเนี่ย ไป อะไร เมียกูเข้าใจผิดนะเว้ย
เอาเฮ้